โรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนา สัลเลขตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรษา ปัจจุบันสมัย เมษายนมาศสุรทินที่ ยี่สิบหก วันนี้วันเสาร์ นับจำเดิมแต่การเป็นที่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ก็มีด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มัตตาสุขังปริจาคัง ปัสเสเจวิปุรังสุขัง จะเชมัตตาสุขังทีโล สัมปัสสังวิปุรังสุขัน ติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในปริจจปริจาคกถา ว่าด้วยความเสียสละ แก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท เพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นเครื่องประคับประคองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีส่งเสริมบุญกุศล ให้แก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่มาพร้อมใจกันมาประชุมพร้อมกันณอุโบสถวัดสามพระยา เพื่อรับฟังธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน การทำความดี เราท่านทั้งหลายจะต้องมีความตั้งใจจริง มีกำลังกายและกำลังใจอย่างสูงสุด จึงจะสามารถทำสาระหน้าภาระหน้าที่ของตนของตน ได้อย่างให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมได้ เพราะคนที่จะทำภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ได้ จะต้องยอมเสียสละ ความสุขส่วนตัวหรือความสุขของตนของตน กล่าวคือความที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นจะต้องลดความเห็นแก่ตัว สะสมสุขส่วนความสุขส่วนละความสุขส่วนตัว เพื่อให้สำเร็จความสุขแก่ส่วนรวม เพราะฉะนั้นความการทำความดีนั้นไม่ใช่ทำง่ายๆ ญาติโยมสาธุชน บางครั้งบางทีก็จะพบกับอุปสรรคต่างๆนานา มาขัดขวาง คนที่ทำความดีนั้นมักจะหลีกเลี่ยงการผจญมารไม่พ้น มารจะไม่มารจะไม่มาขัดขวางทางคนที่ทำไม่ดี มารในที่นี้แปลว่าสิ่งที่จะมาขัดขวาง หรืออุปสรรคต่างๆ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ใครที่ทำความดีมารจะเข้ามายั่วทำให้เกิดอุปสรรค เราจะสังเกตได้ เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายนั้น ก่อนที่จะตรัสรู้ ได้ทรงตัดสินพระทัยแน่วแน่ว่า แม้เลือดและเนื้อในพระวรกายของพระองค์จะเหือดแห้งไป จนเหลือแต่เอ็นหนังและกระดูกก็ตามที หากพระองค์ยังไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะไม่ลุกขึ้นจากอาสนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนพญามารกลัวว่า พระองค์นั้นจะได้เป็น พระพุทธเจ้าหรือตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จึงมาขัดขวางในการบำเพ็ญเพียรของพระพุทธองค์ สุดท้ายพระองค์ก็ได้มีชัยชนะเหนือพญามารด้วยประกอบด้วยขันตินั่นเอง ได้สำเร็จเป็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อย่างไรก็ตามญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน มานั้นเป็นเครื่องทดสอบการทำความดีของเรา อย่างคำโบราณที่ท่านกล่าวไว้ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เพราะบารมี เพราะบารมี บารมีจึงเกิด เพราะมีบารมีบารมีจึงเกิด เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งอดทนของเราท่านพุทธบริษัททุกคนนั้น จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมีอุปสรรคเป็นเครื่องขัดขวางหรือมีมาร เหมือนกับว่าวที่ขึ้นสูงได้เพราะมีลมต้าน ส่วนคนเรานั้นจะขึ้นที่สูงได้ก็เพราะมีอุปสรรคต้านนั่นเอง อันนี้ท่านเปรียบไว้ เพราะเหตุใด การทำความดีแต่ละครั้งมักจะมีอุปสรรค มาต้านอยู่เสมอ เพราะการกระทำความดีนั้นอาจจะทำให้โดดเด่น เกินหน้าเกินตาคนอื่นเขา ดังที่ท่านกล่าวไว้ในบทประพันธ์ว่าอันที่จริงคนเขาอยากให้เราได้ดี แต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท การทำความดีบางครั้งไม่สามารถหลีกหลีกเลี่ยงได้ เพราะต้องกล้าทำในสิ่งที่ทำ คนอื่นไม่เคยหรือไม่ไม่กล้าทำ ดังนั้นในการทำความดีนั้นพุทธญาติโยมทั้งหลายจึงต้องกล้าเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ต้องมีความเสียสละสู้กับอุปสรรค เสียสละสุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์สุขอันไพบูลย์ยิ่งกว่า ดังพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่ามัตตาสุขปริจาคาเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่าถ้าเห็นแก่ประโยชน์สุขยิ่งใหญ่กว่า เพราะสละสุขเล็กน้อย นักปราชญ์ควรสละสุขเล็กน้อยนั้นเสีย เพื่อเห็นแก่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกล่าวในทางธรรมสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าได้แก่ ตัวพระนิพพาน คือการดับกิเลสอย่างสิ้นเชิง หากเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ก็ต้องสละความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นความสุขเล็กน้อยเสีย อย่างเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายนั้น ในครั้งที่พระองค์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์เองนั้นได้เสียสละความสุขในราชสมบัติ พระองค์เสด็จออกผนวดเพื่อแสวงหาความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือความเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมา ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่ถ้าพระองค์ในตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้นจะทรงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนพระองค์เอง ไม่ยอมสละความสุขในการครองราชสมบัติ เชื่อแน่ว่าเราท่านสาธุชนทั้งหลาย คงจะไม่ได้พบกับแสงสว่างจากพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแน่แท้อย่างเช่นทุกวันนี้ นี่แหละญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ผลแห่งการเสียสละความสุขเล็กน้อยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายนั้น หากกล่าวได้ว่าในทางโลกความสุขของคนส่วนรวมสำคัญกว่าความสุขส่วนตัว เนื่องจากคนเราทั้งคนเรานั้นจะอยู่ตามลำพังคนเดียวไม่ได้ในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านจึงต้องจำพึ่งอาศัยซึ่งกันและกัน เริ่มตั้งแต่เกิดจนกระทั่งล้มหายตายจากต่อกันและกัน แต่การที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้นั้น ก็เพราะอีกฝ่ายหนึ่งยอมสละให้เช่นลูกๆที่เติบโตมาได้ ก็ต้องอาศัยความเสียสละจากพ่อและแม่ ลูกศิษย์ที่จะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องอาศัยความเสียสละจากการถ่ายทอดความรู้ของครูบาอาจารย์ ประเทศชาติที่มั่นคงยั่งยืนมาได้จนทุกวันนี้นั้น ก็เพราะการเสียสละเลือดเนื้อแรงกายแรงใจของบรรพบุรุษร่วมกันสร้างมา คนที่เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นมากกว่า ความสุขส่วนตัวนั้น สามารถทนต่อความลำบากเพื่อสร้างสรรค์คุณงามความดีให้เกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเรื่องนี้ก็ขอยก ก็ขอจะกล่าวถึง ท่านมหาตมคานธี ท่านยอมสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขของประเทศอินเดียของท่าน ท่านมหาตมคานธีนั้นเดิมทีท่านเป็นลูกของเศรษฐี เกิดในตระกูลที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย จบการศึกษานิติศาสตร์จากประเทศอังกฤษ แล้วท่านนั้นเดินทางกลับมาประเทศอินเดียในภายหลัง หลังจากศึกษาจบการศึกษา แต่ในสมัยนั้นประเทศอินเดียนั้นเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอังกฤษ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น <coughs> ประเทศอังกฤษนั้นเป็นเจ้าอาณานิคม เพราะฉะนั้นทำให้เกิดความ เพราะฉะนั้นท่านจึงมีความรู้สึกว่า ในขณะที่คนทั้งประเทศอยู่ ภายใต้การกดขี่ซึ่งได้รับความทุกข์ความลำบากแสนสาหัส ท่านจึงคิดว่าเราจะมีความสุขเพียงคนเดียวได้อย่างไร จึงคิดสละความสุข ส่วนตัวของท่านเพื่อความสุขส่วนรวม เพื่อจะได้ช่วยให้คนทั้งหลายในประเทศอินเดียนั้น พ้นจากความทุกข์ความทรมาน เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้วจึงสละทรัพย์สมบัติอุทิศตนเพื่อประเทศชาติ เพื่อประชาชน เดิมทีนั้นท่านมหาตมคานธีนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบ การอ่านวรรณคดีภาษาอังกฤษ อ่านแล้วก็มีความเข้าใจลึกซึ้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านเห็นว่าตนเองไม่ควรชื่นชมหรือชื่นชอบวรรณคดีของชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจ กดขี่ประชาชนในประเทศของท่าน จึงหันมาศึกษาวรรณคดีประเทศอินเดียอย่างละเอียด อ่านเพื่อจะได้นำมาเขียนเป็นภาษาของตน แต่การจะทำอย่างนั้นได้ต้องเสียสละความรื่นรมย์หรือความพอใจ ซึ่งท่านนั้นมีความชื่นชอบในการอ่านวรรณคดีเป็นภาษาอังกฤษ จึงเป็นการเสียสละประโยชน์ส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันนี้ญาติโยมสาธุชน และท่านยังได้เสียสละความสุขของตนเองด้วยการมาเป็นผู้นำทางการเมือง การเมือง มาต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชให้กับชาวอินเดียจากประเทศอังกฤษ โดยใช้หลักสันติวิธีหรืออหิงสาเช่น อดอาหารประท้วงและการไม่นิยมใช้ความรุนแรง จนทำให้อังกฤษยอมคืนเอกราชให้ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน เรื่องราวของท่านมหาตมะคานธีนี้ แสดงให้เห็นถึงการเสียสละประโยชน์สุขส่วนน้อยของตน เพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม เปรียบได้ดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่อาตมาได้กล่าวไปตอนต้น เพราะฉะนั้นจึงมีบาลีบทหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ว่าสเจทนังอังควรัสสะเหตุ เป็นต้นซึ่งแปลเป็นใจความว่า พึงสละทรัพย์เพื่อเห็นอวัยเพื่อเห็นแก่อวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อเห็นแก่ชีวิต พึงสละทรัพย์อวัยวะและชีวิตเพื่อเห็นแก่ธรรม ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทคนเรานั้น เมื่อเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยอวัยวะอาจจะชำรุดเสียหาย จำต้องสละทรัพย์เพื่อรักษาแต่ถ้าหากว่า อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของเรานั้นกลายเป็นพิษ จำเป็นต้องตัด อวัยวะส่วนนั้นทิ้งเพื่อรักษาชีวิต เอาไว้เราก็จำเป็นต้องตัดอวัยวะในส่วนนั้นๆเพื่อรักษาชีวิตไว้ แต่เมื่อหวนรำลึกได้ว่าเมื่อต้องการรักษาอุดมการณ์ ที่สำคัญสูงสุดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมนั้น ก็ต้องจำเป็นรักษาธรรมและต้องสามารถจะยินยอมสละได้ทั้งทรัพย์และอวัยวะ และชีวิตเพื่อรักษาธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ แต่ในยุคปัจจุบันนี้บางครั้งบางทีมักจะมองเห็นเรามนุษย์ มักจะมองเห็นความสุขส่วนตัวสำคัญกว่าประโยชน์สุขส่วนรวม เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว สังคมประเทศชาติและพระศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองได้ยาก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายผู้มีปัญญา เมื่อเล็งเห็นประโยชน์สุขส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่ จึงยอมสละความสุขเล็กๆน้อยๆเสียบ้าง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความสุขของสังคมประเทศชาติและพระศาสนาต่อไป เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพได้แสดงไว้ในตอนต้นนั้น ก็ขออนุโมทนาแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ที่ได้ยอมเสียสละประโยชน์สุขส่วนตัวนั้น ได้มาฟังพระธรรมเทศนาซึ่งเป็นวันพระประจำ ได้มาประชุมพร้อมกันณอุโบสถวัดสามพระยาแห่งนี้ เพื่อจะได้มาสดับรับฟังธรรมะข้อคิดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์เองนั้นได้ยอมเสียสละประโยชน์ส่วนตัว ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่าในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้น พระองค์นั้นได้ยอมสละสมบัติหรือยอมสละราชสมบัติ เพื่อที่จะได้มาผนวดออกบวช เพื่อแสวงหาโลกธรรม เพื่อจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ให้พวกเราท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้พบกับแสงสว่างในธรรมะของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้นเนื่องในวันพระวันธรรมสวนะในวันนี้ อาตมาภาพก็ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อานุภาพของหลวงพ่อพุทธเกศร ซึ่งเป็นพระประธานประจำอุโบสถของวัดสัมพยาของเรานี้ อานุภาพของหลวงพ่อพระนั่ง หลวงพ่อนอน บารมีธรรมของอดีตเจ้าอาวาสวัดสามพระยาทุกๆรูป และบุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งหมด ซึ่งญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญมา จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ปกป้องคุ้มครองญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย พร้อมทั้งเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณ ธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจ ปรารถนาสิ่งใดที่ประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนาอันนั้น จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามานี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 อหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคตา อุปาสิกตังเทเสสิงภิกขุสังฆสะสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมังคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจเจเย ยถาพรังจะเรยหัง สัมมาสัมพุทธัสสาสนัง ทุกขมิสรณเสวะ ภาคีนิสังอนาคเต อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ